เรามากับชาวแก๊ง <laughs> ไม่มีเขาไม่หายใจเดี๋ยวมือซีอาซีอาเลยค่ะ
สตาร์ท ซี พี อาร์ เวลานี้ครับ
ฉันถอยคุณถอยทุกคนถอยค่ะช็อกค่ะ โอเคเหรอ
Oh my god
ตอนนี้มีเคสจริง
ๆ เดี๋ยวเราจะตามพี่เขาไปออกเคส
ไปค่ะ ไป ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะคะ มันรีบๆก็คือแค่นี้เลย สวัสดีค่ะซนนะคะ นักศึกษาฉุกเฉินการแพทย์ชั้นปีที่ สาม จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ แล้ววันนี้นะคะซนจะมาถ่าย One Day Vlog นะคะ with นักศึกษา Paramedic นะคะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยซนมี activity อะไรที่ต้องทำบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็แต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปเอาข้าวที่สั่งไว้กันนะคะ แล้วก็ขึ้นมาทานข้าวแล้วก็ไปเรียนกันค่ะ ในไลน์ของจักรีเนี่ยก็จะมีเหมือน community ที่แบบเออเป็นร้านค้ารวมกันนะคะ เอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยสั่งข้าวแล้วก็เอ่อขอให้เขาเนี่ยมาส่งที่หอหรือว่าจะเป็นที่ตึกเรียนก็ได้นะคะ แล้วเราก็ลงไปเอาข้าวกัน เดี๋ยวจะพาไปดูห้องส่วนกลางกันนะคะ ก็คือมานั่งกินข้าวได้นะคะ แล้วก็นั่งเล่นเกมกับเพื่อนมีแอร์ด้วย แล้วก็มีไมโครเวฟมีตู้เย็นให้พร้อมนะคะ อันนี้ก็คือห้องส่วนกลางเนี่ยจะมีอยู่ทุกๆชั้นเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์นะคะ โดยที่ปีหนึ่งเนี่ยเราเรียนที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาที่นครปฐมใช่ไหมคะ แต่ว่าตั้งแต่ปี สอง ปี สาม แล้วก็ปี สี่เนี่ยเราก็คือจะย้ายมาเรียนที่นี่นะคะ โดยอยู่หอนะคะ อยู่หอในโรงพยาบาลนี้เลย วันนี้ก็คือเรามากับชาวแก๊ง <laughs> ชาวแก๊งกลุ่ม Simulation
วันนี้เรามาเรียน Simulation เอ ซี แอล เอส กัน
เอ ซี แอล เอส แล้วหนึ่งแมท เอ ซี แอล เอส ก็คือ Advanced Cardiovascular Life Support นั่นเองว่ารถมา <laughs> เป็นวิชาที่เกี่ยวกับการกู้ชีพที่คนไข้เนี่ยมีปัญหาทางด้านหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจเต้นช้า หัวใจเต้นเร็ว หรือว่าหัวใจหยุดเต้นนั่นเอง
หัวใจขาดเธอได้ไหมครับ
ว้ายอันนี้คือ ศูนย์ปฏิบัติการทางคลินิกนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าห้องซิมแล้ว ซึ่งวิชานี้เนี่ยเราเรียนเลคเชอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการอ่านหนังสือก่อนที่จะมา simulation ในวันนี้ อาจารย์เนี่ยก็จะให้เคสมาแล้วเราก็ โอเค รักษาคนไข้ไป อุปกรณ์ที่เราเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มเลย
อุปกรณ์ที่เราใช้จัดการทางเดินหายใจของผู้ป่วย
โอ พี เอ
ใช่
อันนี้ไว้เปิดทางเดินหายใจคนไข้
Ambu
อันนี้ก็เห็นในหนังบ่อยเนาะ
ใช่
อันนี้ก็คือชาร์จแล้วก็ช็อคผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้นนะคะ ซึ่งเราเป็น paramedic เนี่ยก็คือเราต้องใช้เครื่องนี้อย่างชำนาญเนาะพี่ปืน
ใช่ครับ
ต้องตั้งใจเรียน
ใช่ ต้องตั้งใจเรียน
<laughs> ต้องตั้งใจเรียนหนึ่งแมทเพราะว่าอันตรายมากนะคะ
เรา
คนไข้วันนี้
เราก็สามารถฟังได้เลย
โดยหุ่นนี้เนี่ยก็คือจะมีเสียงแบบเสมือนจริง ตามใจอาจารย์ว่าจะกดอะไร อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเครื่องที่อาจารย์จะเลือกได้กำหนดได้ว่าสั่งให้ค่าต่างๆเนี่ยมันออกมาเท่าไหร่ทำไมเราต้องเรียน
ตั้งค่าใช่
simulation คะอาจารย์
เด็กๆที่เป็นนักศึกษาเนี่ยจะได้มีการฝึกซ้อมเนาะและมีการแบบใช้ฝึกทักษะต่างๆในการทำหัตถการหรือว่าการทำงานร่วมกันเป็นทีมในการช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับเวลาเจอขึ้นจริงๆจะได้ไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะรับเคสจากอาจารย์นะคะ
ก็วันนี้มาพบกับเคสอ่าเป็นชาย หกสิบ ปีนะครับผมนอนติดเตียงที่บ้านประวัติเดิมเนี่ยเป็นโรคไตเรื้อรังนะครับผมญาติไปเจอตอนเช้าหมดสติเนาะซึมปลุกไม่ตื่นไม่รู้ว่าหายใจหรือเปล่าครับญาติอ่าเป็นคนดูแลประเมินไม่ค่อยเป็นนะครับ
คนไข้เนี่ยเป็นไตเรื้อรังเนาะก็อาจจะมีภาวะเป็น hyper K ซึ่ง hyper K เนี่ยสามารถทำให้ arrest ได้ก็ถ้าเกิดว่าเข้า scene ไปแล้วคลำ pulse นะถ้าคลำเพาไม่ได้ก็คือเดี๋ยวให้มือ ซี พี อาร์เข้า
ได้
ซี พี อาร์ เลยนะคะ แล้วก็
ได้
airway breathing เตรียม ambu bag ไว้เลย แล้วก็บีบ สามสิบ ต่อ สอง
ได้ครับ
แล้วก็คนที่เป็น C circulation เนี่ยก็เดี๋ยวเปิดเส้นเตรียม normal saline แล้วก็อะดรีนาลีนไว้เลย
ได้ครับ
ค่ะที่พูดเมื่อกี้นะคะก็คือเป็นการเเตรียมกันไว้ก่อนบนรถ ambulance นะคะ เพราะว่าพอเราไปถึง scene แล้วเนี่ยทุกคนจะได้รู้หน้าที่ของตัวเองจะเป็นการลดระยะเวลาที่เราใช้ใน scene ใช่ค่ะจะได้แบบพาคนไข้กลับโรงพยาบาลได้อย่างเร็วที่สุด คุณคะคุณคะคนไข้ตื่นไหมคะ
คนไข้ไม่ตื่นครับไม่รู้สึกตัวครับ
เอ่อเดี๋ยวคลำเพานะคะแล้วก็ดูการหายใจไม่มีเพาไม่หายใจเดี๋ยวมือ ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ เลยค่ะเดี๋ยว เอา
Start ซี พี อาร์ เวลานี้ครับ
เดี๋ยวจะทำการ defib นะคะสองร้อยจูลกดชาร์จนะคะฉันถอยคุณถอยทุกคนถอยค่ะช็อกค่ะ ซี พี อาร์ ต่อนะคะ อันนี้นะคะก็คือเล่นเสร็จไปแล้วนะคะกับสถานการณ์จำลองนะคะเป็นคนไข้ก็คือหัวใจหยุดเต้นนะคะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็คือจะให้อาจารย์มาเฉลยเคสกันแล้วก็ดูว่าเออเราเล่นผิดพลาดตรงไหนบ้างนะคะ
นี่คนไข้อยู่บนเตียงเนี่ยเราต้อง concern เรื่องของแบบเวลาอยู่บนเตียงเราต้อง move ลงมาที่พื้นเนาะเวลากดหน้าอกอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่เป็นไรที่หลอกมี cardiac board นะแต่
อืม
แต่คือถ้าไม่ถ้ามี cardiac board เนี่ยอาจจะ move มาที่พื้นอาจจะเร็วกว่าหรือว่าต้องหาอะไรแข็งๆมาวางเนี่ยเพื่อจะ ซี พี อาร์ เนาะเออเวลาซี
อืม
พี อาร์ อย่าลืม record ว่า start ซี พี อาร์ กี่โมงเนาะเออต้องอาจจะขัดเวลานิดนึงแต่เรื่องที่ได้มีสื่อสารการ close loop ได้โอเคแต่ว่าอย่าขานผิดขานถูกขานซ้ำกันเนาะบางทีมันทำให้คำพูดมันเปลืองมันเสียเวลา
เราอะต้องฝึกบ่อยมากวิชานี้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีสติเราแบบ
ใช่
อ้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งแบบทำให้คนไข้อะเหมือนได้รับอันตรายมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกเยอะๆไปจ้าตอนนี้ก็คือเรียนเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไปตีแบดต่อไหม
ไปตีแบดเออเนี่ย
เออเย็นนี้ไปตีแบด
ไปตีแบดไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
คือ ขึ้นเวร ว้ายมีเวร
สู้ๆนะ สู้ๆนะ
สู้ค่ะสู้ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
ขอให้เย็นอุ้ย
ว้าย ว้ายตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปขึ้นรถบัสนะคะไปที่รามาพญาไทเพื่อไปขึ้นเวรนะคะซึ่งปกติเนี่ยก็จะมีปีสองกับปีสามไปขึ้นเวรปีสองเนี่ยก็จะอยู่แบบห้องฉุกเฉินก็คือจะมี resuscitation room เป็นห้องกู้ชีพเนาะแล้วก็อยู่ในโซนซักประวัติตรวจร่างกายส่วนเราเป็นปีสามนะคะก็จะขึ้นเวรที่รามา อี เอ็ม โอ นะคะ ไปเซ็นชื่อนะคะเสร็จแล้วก็ไปเอาชุดไปเปลี่ยนชุดนะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปเช็ครถ ambulance กัน หลังจากเราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการเช็ครถนะคะซึ่งหน้าที่ของเราสองคนนะคะก็คือจะมีเป็นเว็บนะคะของทางภาควิชาที่จะมีตัว checklist อยู่ข้างในซึ่ง checklist เนี่ยก็จะเป็น checklist ว่าของเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างอยู่ในรถนะคะซึ่งเต็มไปหมดเลยอย่างที่เห็นข้างหลังเพราะฉะนั้นเราก็จะไปเช็คกันว่าของเนี่ยมันครบแล้วก็ใช้งานได้จริงหรือเปล่า
สิ่งที่สำคัญที่สุดการไปรับคนไข้คือนี่
นี่เลย
มอนิเตอร์เอาไว้วัดสัญญาณชีพคนไข้ดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
จริง ใช่
ที่สำคัญเครื่องนี้นะส่งคลื่นไปยังแบบศูนย์ อี เอ็ม โอ ของเราได้ด้วย
ก็คือเรียกว่าออนไลน์ให้อาจารย์แพทย์ที่อยู่ที่ศูนย์เนี่ยเขาดูได้ตลอดแบบ real time
ใช่
อันนี้คือภารกิจ
ของเรา
หลักเวอร์กระเป๋าสองอันนี้ไม่เหมือนกันนะนี่มันจะมีเขียนอยู่ว่า circulation ส่วนกระเป๋านี้อ่าสีน้ำเงินน้ำเงินนี้คือ airway and breathing ก็คือเป็นเกี่ยวกับการหายใจของคนไข้ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิด
ใช่
checklist แล้วก็เช็คของในกระเป๋าสองใบนี้กันนะคะ
นี่คลิกเข้าไปเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อ วันที่ตรวจเช็คแล้วก็เวลาที่ตรวจเช็คนะคะ
ใช่ อ่าหลังจากที่เราไปเช็ครถกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้น้องๆฟังนิดนึงว่าเออไอที่เรามาขึ้นเวรในวันนี้ทำอะไรบ้างเนาะข้างในนะคะก็คือจะเป็นศูนย์สั่งการนี้แล้วก็จะมีพี่ๆ paramedic อยู่ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือไปช่วยพี่เขานะคะช่วยอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือช่วยรับโทรศัพท์นะคะจากนเรนทรเนาะสั่งการเคสเรามาแล้วก็รับโทรศัพท์จากเขานะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนไข้หรือว่าอาจจะเป็นญาติที่โทรมาแจ้งนะคะเราก็รับสายแล้วก็จดโดยคร่าวๆเนาะว่าอาการของคนไข้เนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะสวัสดีค่ะศูนย์รับแจ้งเหตุค่ะ ตอนนี้คนไข้ยังมีสติหายใจอยู่ไหมคะ โอเคค่ะ ตอนนี้อาการคนไข้เป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ ญาติสะดวกให้ทีมแพทย์ทำการวิดีโอคอลเพื่อการซักประวัติเพิ่มเติมไหมคะ เอ่อ ข้อมูลอาการกับรูปภาพของคนไข้เนี่ยก็คือจะไม่ถูกนำไปเผยแพร่ค่ะ ข้างหลังนี้นะคะ พี่กำลังวิดีโอคอลกับญาติคนไข้นะคะ เพื่อดูอาการของคนไข้ เป็นการเหมือนซักประวัติเพิ่มเติมเพื่อวินิจฉัยในสิ่งที่คนไข้อาจจะเป็น ก็จะได้เตรียมทีมได้ถูกว่าเราจะต้องเอาของเอาทีมออกไปยังไงบ้างนะคะ นอกจากรับโทรศัพท์แล้วเนี่ย ข้างในศูนย์เนี่ยมันก็จะยังมีวิทยุที่เราอาจจะต้องวอคุยกับ เอ่อ โรงพยาบาลปลายทาง ว่าแบบ เออ มีเตียงว่างไหม พร้อมจะรับคนไข้หรือเปล่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเขียนใบเคส ก็คือถ้าเรารับเคสคนไข้มาแล้วนะคะ เราก็ส่งรถ ambulance จากรามาไปรับคนไข้เนี่ยก็คือต้องเขียนใบเคสนะคะ นี่จะมีตัวอย่างให้ดู
มีสองใบค่ะ
เออ นี่ อันนี้นะคะให้ดู
ศูนย์ อี โม ศูนย์สามแจ้งวสิบ พี อาร์ รามาหมายเลขไมล์สองเก้าสี่สี่สองเก้าสี่สี่เปลี่ยน
สองเก้าสี่สี่เนาะ รับทราบเลขไมล์สองเก้าสี่สี่ อี เอ็ม โอ คันที่สาม แจ้งวสิบที่เกิดเหตุ เมื่อกี้นะคะ ทำการรับเคสคนไข้ที่โทร เอ่อ ญาติคนไข้ที่โทรมาแจ้งนะคะ โดยเราเนี่ยก็คือจะจดคร่าวๆไว้ในกระดาษ แล้วก็เอามาเขียนนะคะ ลงใบนะคะ จะมีใบเขียวนี่กับใบขาวนะคะ
พอโซนได้รับเคสมาเสร็จแล้วเนี่ยโซนก็จะส่งเคสต่อให้เชียร์
อืม
ซึ่งเชียร์เนี่ยจะมีหน้าที่ที่จะต้องหยิบกระเป๋าหยิบวิทยุหยิบกล้องคือศูนย์รามา
อืม
อี เอ็ม โอ ของเราเนี่ยจะมีกล้องติดตัวไปเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเห็นว่าทีมแพทย์ที่อยู่ที่ scene เนี่ยทำอะไรบ้างใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเป็นเคสที่เอ่อ
อืม
concern เรื่องโควิดเนี่ยเราก็จะต้องใส่ พี พี อี เต็มรูปแบบเขาเรียกว่าชุด พี เอ พี อาร์
อืม
เคสเหรอ
โอเคเหรอ
Oh my god
ตอนนี้ที่นี่นะคะก็คือมีมีเคสจริงๆ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังเตรียมกระเป๋าอยู่นะคะ
เอาคันเบอร์สาม
นี่นะคะ
เบอร์สามไป
มาเตรียมของ
หยุดแล้วเกิดชัดส่งไหนอะ
เตรียมของ
ส่งรักษาเก่าที่หัวเฉียวรอพอรามาตรวจสอบสิบสามหลักอยู่
เดี๋ยวเราจะตามพี่เขาไปออกเคสกัน
ไปค่ะ ไปเดี๋ยวพี่เขาจะออกเคสก็คือใส่ พี พี อี ก็เป็น เอ็น เก้าห้า ก็คือไม่ไม่รู้ว่าคนไข้เนี่ยมีปอดเสี่ยงโควิดหรือเปล่า เราก็ใส่ เอ็น เก้าห้า ออกเคสไปก่อน
ใช่
กี้ก็คือรถที่ออกไปนะคะ
ก็จะเป็นออนไลน์ medical ค่ะ
ทราบไปสามเส้นเลือดความจริงหอพักแพทย์ไว้ห้า อี อาร์ รามาก็ได้ประสานงานรับทราบเหตุ
แล้วก็หลังจากที่เราออกเหตุกลับมาเราก็จะมี debrief
ก็คือเรียกว่า เอ เอ อาร์ เนาะ After Action Review ก็คืออาจจะมีอาจารย์แพทย์นะคะมาบอกแนะนำเราว่าครั้งหน้าควรปรับอะไรบ้าง
ใช่
ถ้าเกิดเจอเคสแบบนี้
คำถามก็คือเราในฐานะที่ที่อยู่ศูนย์สั่งการอะไรอย่างเงี้ย เราจะเคลียร์แล้วว่าเขายังไง หรือว่าเราจะมีวิธียังไงที่ทำให้แบบเขาได้รับการรักษาที่เร็วขึ้น
พอจะมีอาสาแถวนั้นไหม
เออ
อืม
เออพอจะมีแบบทีมอาสา
แบบว่า ที่
ใช่
อยู่แถวนั้นใกล้เคียงที่สามารถจะสนับสนุนได้หรือเปล่า
ที่มีแบบสามารถ ใช่
ก็ เอ เอ อาร์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เขาแบบมีเทคนิคที่มัน adapt จากที่เราได้เคยเรียนมานะคะ ก็เป็นการเหมือนอัปเกรดความรู้ของตัวเองไปในตัวนะคะ พามาดูห้องนอนกันนะคะ ก็คือเราเนี่ยขึ้นเวรตั้งแต่สี่โมงจนถึงเที่ยงคืนนะคะ
ใช
แต่ว่ามันก็จะมีเหมือนแบบการ
่
on call on call เนี่ยก็คือ
การที่เราจะมีวิทยุติดตัวตัวหนึ่งแล้วพอถึงเวลามีเคสเนี่ยพี่เขาจะวอมาเรียกเราค่ะ
ใช่ on call ก็คือเหมือนเราลงเวรไปแล้วเที่ยงคืนจนถึงเจ็ดโมงเช้านะคะ ก็คือ
พี่เขาก็จะวอมาเรียกเราใช่
นอนที่ห้องนี้ ใช่วามาเรียกเรา ก็คือเราก็จะนอนในห้องนี้ไปดูกัน นี่เลย อ่าได้ได้ เป็นแบบ Japanese style แล้วหนึ่ง วันนี้เราจะจองเตียงนี้กัน เออก็คือนี่แหละค่ะ One Day Vlog with นักศึกษา Paramedic นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย